สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อยู่พิกัดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เจ้าของปรับปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าบ้านกว้างๆค่ะ มีห้องครัวเป็นห้องเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ ทุกท่าน ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ตอนนี้เจ้าของยังอยู่นะคะ ส่งต่อในราคา เก้าแสน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจกำลังหาบ้านพักอาศัยนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ นัดเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการติดต่อเจรจาราคาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรหาเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน พื้นที่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ มีหนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ห้องครัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านก็จอดรถกันได้ด้วยนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจอย่าลืมทักไปนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านเน้นโทรนะคะ เก้าแสน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ